เทศกาลไหนก็ไร้คู่ ถ้ายังไม่หยุดพูดสามคำนี้ เคยพูดไหมคะ อยากมีคู่มากแต่ชอบติดปาก ฉันไม่สวยอะแก ฉันดูอ้วนอะดูดิดูเหนียงฉันดิดูหน้าฉันสิวอะแก มองแต่ข้อเสียของตัวเอง คุณโฟกัสอะไร โลกภายนอกก็จะโฟกัสสิ่งเดียวกับที่คุณโฟกัสค่ะ ข้อที่สอง โอ้ยใครจะมาชอบคนแบบฉัน เนี่ยคือการที่คุณโฟกัสนิสัยเสียของตัวเอง แต่คุณไม่เห็นนิสัยดีของตัวเอง คือคุณจะเห็นว่าเออฉันเป็นคนงี่เง่าฉันเป็นคนเออเอาแต่ใจตัวเองโอ้ยคนอย่างฉันใครจะมาชอบคนอย่างฉัน เราเห็นข้อเสียของตัวเองอะดีแล้ว แต่เราต้องเห็นข้อดีของตัวเองด้วย และไอ้ส่วนข้อเสียก็พัฒนาซะ ไม่ใช่แบบเออก็กูเป็นอย่างนี้แหละเออก็ก็ก็เป็นอย่างนั้นเลย อย่างเงี้ยนึกออกไหมและข้อที่สามค่ะ โอ้ยคนแบบนี้เขาไม่ชอบฉันหรอก คนดีๆมีแต่มันไม่ตกถึงท้องกูหรอก <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะของการที่คุณดูถูกตัวเองว่าคุณไม่มีค่า คุณบอกตัวเองว่าคุณไม่คู่ควรกับคนดีๆ นั่นคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกคุณได้ยิน และจิตใต้สำนึกก็จะดึงสิ่งที่สมควรกับจิตของคุณนะคะ ไม่ใช่สมควรกับความเป็นจริงนะ สมควรกับจิตของคุณ ถ้าจิตของคุณบอกว่าฉันเป็นคนไม่มีค่า เขาก็จะทำให้โลกทั้งโลกเห็นว่าคุณไม่มีค่า โลกทั้งโลกจะปฏิบัติกับคุณ เหมือนที่คุณปฏิบัติกับตัวเอง ฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากจะมีคู่ครองที่ดี หันมาดูแลตัวเองค่ะ ที่ทำให้เราตกหลุมรักตัวเองให้ได้ หันมาเห็นข้อดีตัวเองพัฒนาข้อเสีย แล้วก็เพิ่มเติมข้อดี เห็นความดีในตัวเองให้ได้ แล้วเห็นว่าเราอ่ะมีความคู่ควรกับการเป็นคู่ครองเพียงใด เราซื่อสัตย์นะ เราเป็นคนน่ารักนะ เราเป็นคนที่พึ่งพาให้เขาได้นะ ถ้าเราเห็นแบบนี้เรายังอยากออกเดทกับตัวเราเลย แล้วใครจะไม่อยากออกเดทกับเราล่ะคะ และถ้าเกิดสำหรับใครที่ยังรู้สึกว่าหนูไม่สามารถรักตัวเองได้อย่างแท้จริง หนูไม่สามารถเห็นคุณค่าตัวเองได้เลย แต่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ครูอยากให้มาเจอกันค่ะในคลาส Inner Makeover ค่ะ เป็นคลาส Signature ของครูเงาะ เป็นคลาสที่เปลี่ยนชีวิตครูเอง แล้วก็นักเรียนของครูมาหลายหมื่นคนนะคะ ที่ทำให้เราได้กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง เพราะครูก็เคยเป็นคนที่พูดสามคำนี้มาก่อนค่ะ วันนี้ครูได้มีคู่ครองที่ดี มีการงานที่ดี มีชีวิตที่มีความสุข เพราะว่าวันที่ครูกลับมารักตัวเองได้อย่างแท้จริง มันฝึกกันได้ค่ะ มาเจอนะคะ ในคลาส Inner Makeover ค่ะ